สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้ตารางทำ website ในโปรแกรม Dreamweaver นะครับผมวิธีใช้ก็ไม่ยากครับ มาอันดับแรกก็เปิดหน้า HTML มา 1 หน้านะครับ จากนั้นก็ไปที่แท็บ Common แล้วก็เลือก เมนูตารางหรือว่า Table นะครับ คลิกขึ้นมา กำหนด Table Width เนี่ยเป็นสัก 900 พิกเซลนะครับผมหน่วยเป็นพิกเซล row 1 คอลัมน์ 1 border cell spacing อะไรคือปรับเป็น0ไว้ก่อนนะครับผมลองคลิกโอเค ก็จะได้ตารางมา 1 ตาราง ไม่มี border แล้วก็ตารางเนี่ย มันชิดซ้ายอยู่ อยากปรับให้มันอยู่ตรงกลางทำได้ยังไงก็ คลิกที่ตาราง 1 ครั้งนะครับ มาปรับ property ของตารางตรงเนี้ย align จาก default เนี่ยปรับให้เป็น center ก็มาแล้ว ลองเพิ่ม border ให้กับตารางนะครับ เพื่อเห็นว่ามีเส้นตารางอยู่ทำได้ยังไงก็ไม่ยากครับ คลิกที่ตารางจากนั้นก็ มาเพิ่มที่ border เนี่ยจาก 0 เป็น 1ก็เห็นรูปร่างตารางแล้ว อยากเพิ่มเซลล์นะผมก็ทำไม่ยากเหมือนกัน คลิกที่ตาราง 1 ครั้งจากนั้นกดปุ่มแท็บ เห็นปะครับเพิ่มมาแล้ว หรือว่ากดคีย์ลัดก็คือ Ctrl M นะครับ Ctrl แล้วก็ M เพิ่มเข้ามา อยากเพิ่มช่องสุดท้ายให้มี 2 คอลัมน์ทำได้ยังไง ก็ไม่ยากเหมือนกันนะครับผม คลิกที่ช่องตาราง สุดท้ายจากนั้นก็ มาที่ตรงนี้ครับผมจะมีคำว่า split cell อยู่ เพิ่มคอลัมน์เป็น 2เห็นปะครับเพิ่มมาแล้ว ข้างบนอยากเพิ่มเป็น 2 คอลัมน์ได้ไหมก็ทำได้เหมือนกัน ก็มาคลิกที่ตารางเซลล์ที่ 1 นะครับผม แล้วก็มา split cell ตรงนี้อาจเป็น 2 เป็น 3 ก็ได้ลองทำดูแล้วกันเป็น 5 แล้วกันนะครับ ก็เพิ่มเข้ามาแล้ว ตรงนี้อยากลบออกทำได้ยังไง 3 เซลล์ที่ยังไม่มีคอลัมน์ก็เลือกทั้งหมดนะครับผม คลิกตารางลากธรรมดาเหมือนกับ Microsoft Word เลยนะครับ จากนั้นก็กด delete หายไปแล้ว อยากจะเพิ่ม background ให้กับตารางก็ทำไม่ยากเหมือนกัน อย่างตรงนี้ผมจะเพิ่ม ที่เซลล์สุดท้ายนะครับผม ตรงนี้เลือกตรง BG background color นั่นเองลองเลือกสักสี เข้ามาแล้วครับผม สามารถเลือก เซลล์ละสีหรือว่าคอลัมน์ละสีได้นะครับผม หรือว่าแถวละสีก็ได้ นะครับก็จะประมาณนี้ ตอนนี้ก็จะเห็นว่าได้ตารางมาแล้ว แต่ ตารางเนี่ยมันไม่ชิดขอบบนหรือว่า top นี่ครับเราก็สามารถไปปรับ Margin ด้วยการไป คลิกที่เมนูตรงนี้ครับผม Page Property จากนั้นก็มาที่ ตัวนี้นะครับ Appearance HTML นะครับ ตรง Top Margin เนี่ยปรับให้เป็น0ก็คือพิมพ์เลข0เข้าไป จากนั้นก็กดโอเค ก็จะเห็นว่าตารางมันชิดข้างบนแล้ว จากนั้นก็ลอง Preview ดูนะครับผมด้วยการ กด F12 Save แล้วก็ Preview ก็เห็นหรือเปล่าครับว่า ตารางชิดขอบบนแล้ว ตาราง มีสีสันตารางมีขอบ มี border เรียบร้อย ยังไงก็ ลองทำดูแล้วกันนะครับผมไม่ยากครับผมทำได้ง่ายๆสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ